สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ShopperKung นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่อีกแล้วกับ Hitman Blood Money เอช ดี ดี เสียไอไอฮาร์ดดิสผมเสียผมชักจะเริ่ม cast เกมมั่วซั่วแล้วตอนนี้ไม่จบสักเกมตอนนี้ โอเคฮะก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงจะเคยเล่นไปแล้ว เพราะว่าเกมมันเก่ามากแล้วแล้วก็มีนัก cast หลายคน cast จบไปแล้ว cast ไปแล้วเช่นคุณออยรอเบเกอร์เนาะผมก็จำได้ว่าเ ขา cast ไป
This training level will introduce to you.
แล้ว นะครับ ผมก็จะ cast ในสไตล์ของผม แล้วก็อย่างว่าผมเล่นในโหมด Professional นะฮะโหมดยากสุดอ่าแล้วก็ผมจะพยายามเก็บในเก็บเก็บ mission ให้ได้เป็นระดับ Silent Assassin ไม่ก็ Professional อะไรเงี้ยเออ
Welcome to the States, forty-seven.
ซึ่งทำได้เปล่าผมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกัน
This should be a straightforward operation.
ซึ่งอย่างที่ว่าครับโหมด Professional คือ ไม่มีรี นะผมเล่นนี้ผมไม่รีเลยนะผมเล่น
We need you to penetrate an abandoned amusement park,
รวดเดียวเลย แต่ผมจะใส่มุกต่างๆเข้าไปแล้วกัน
locate the owner,
เอาละนี่ฮะไอคนขวานี่คือคนที่เราต้องฆ่ามันมองเยอะเรามองแล้วอืม
Target is a Joseph Clarence, also known as Swing King.
ระหว่าง ที่เจ๊ไดน่ากำลังอธิบายแ
An accident involving one of the rides at the park a few years back
ล้วก็มาวินมาแวะรอ มาวินมา แวะมาวินมา แวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะ
forced him to close it down. Our client has made a special request that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
มาสักทีดิ ซ้ายทีขวา ที ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาที
Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring,
มาที ดิ มาวินมา แวะมามาแล้วมาแล้วมา แล้ว
so the park may still have some amusement.
แล้วก็ทำอะไรไม่รู้อยู่หน้าประตูมัน
Enjoy the ride, forty-seven.
เฮ้ยเมื่อกี้นายมาเต้นท่าอะไรเมื่อกี้เขาเรียกท่ามาวินมาแวะเนี่ย
โอ้ยกูเห็นท่านั้นแล้วกูอยากฆ่าตัวตาย
อ้าวขอมางี้จัดให้
เออ เอะ อี
<laughs> โอเคฮะมันหลับไปละ โอเคผมคงไม่ไม่พูดไม่จาเกี่ยวกับไอ้ระบบเกมนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะเคยเล่นไปหมดแล้วผมก็จะเล่นในสไตล์ผมอย่างที่ว่าไป ไอ้ยามสองคนนี้ผมก็จะปาถุงยางอนามัยล่อฮึบ เฮ้ยลูกพี่เสียงตังไปกันดีกว่าไปลูกน้องไปอ่ามาเดินมาเอาละ ไปละ ไอ้พวกนี้โลภแม่งกูไปละ <laughs> ไปฮะ ไปกันดีกว่าฮึบ ซึ่งผมบอกก่อนเพราะว่าเกมนี้ผมเล่นจบหลายรอบไปแล้วแต่ผมก็จะแค่ให้ดูอีกแล้วกันเอาหนุกๆนานเนาะอืมเนี่ยเข้ามานี่ก็จะเจอไอ้คนนี้กำลังทรมานอยู่แล้วก็ฮึบ ฆ่าแม่งเลย เสียงแม่งเกย์ว่ะ ตาย ตายเรียบร้อยฮะแล้วก็จะโดปืนมา ช่วยด้วยช่วยเหรอ ไม่อืม สองนัดแจกไป <laughs> ไม่ช่วยอ่ะมีอะไรเปล่า ก็ไม่มีอะไรก็ยังก็คือผมบอกผมจะเก็บโปรนะ professional แต่ว่าเออไอ้ด่านแรกมันก็เป็น tutorial นี่มันไม่มีเป็น rank ใช่ไหมผมจำได้โอเคฮะเราข้ามไป ฮึบ เกือบไม่ถึง อ่า เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เราก็จะปรากฏว่าเราจะโดยปกตินะจะคนจะเข้าไปแล้วก็บูใช่ไหมแต่ผมจะลองไม่ทำดูผมจะเอานี่ลูกซองมาฮึบ เอามาปุ๊บแล้วก็วางไว้ตรงนี้ อ่ะแล้วผมจะมาตรงนี้อ่าผมทำเล่นๆนะเนี่ยผมทำเล่นๆโอ้ยหัวโล้นเต็มๆเลยแล้วก็ถุงอนามัยมาแล้วก็ ปาที่ประตูแล้วก็หลบครับ มันจะได้ยินเสียงครับมันจะเปิดประตูออกมา ฮึบ
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยปืนไปเอาดีกว่า
เราไปเอาปืนนะ เราก็ปิดประตูไป แล้วก็ผลักออกไปเลย เฮ้ยเบ๊ะเบ๊ะอี <laughs> ฮาวะเหี้ยเซ็ตเคโคตรเท่อะ โอเคแล้วก็ควักออกมาอีก สูตรเดิมมีมันมีสองคนไงเราปาไปอีกปึ๊บอืมแล้วก็หลบไป มันเจอประตูมาเปิด เปิดดิ
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนโอ้ยปืนอ๋ออ๋อนั่นไปเอาปืนดีกว่า
ไป อี หาเหี้ยเหี้ยแม่งโคตรฮา โอเคอะ โอเคเราจะหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็จะหลบเข้าไปในตู้ นี่จะเข้ามาได้ไอ้พวกควายไปไหนหมดวะเฮ้ยตักบนโต๊ะแหมซ้ายไม่มีคนขวาไม่มีคน แหมตังนี้เป็นของกูแล้วเซ็ตกู โดโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิมีด ปักตูด <laughs> โอ้ยแค่เกมนี้มันหนุกจริงๆเลยผมชอบเล่นมากเลยเกมนี้มันแม่งฮาว่ะ ตายอี เรียบร้อย แล้วจะขโมยสูตรมานะโอเคฮะมีดปักตูดตาย เฮียแม่งโคตรน่ารักอ่ะมีดปักแก้มตูดตาย แกเราก็จะได้อันนี้มาฮะชุดก็จะได้อ่าเราก็จะเก็บศพมันด้วยอ่าได้ชุดของนักวิทยาศาสตร์มา ทำให้เราสามารถเข้าแอบเดินเข้าไปในนั้นได้นะเราปุ๊บเราก็จะเก็บมีดปักตูด <laughs> โคตรเหี้ยโอเคเราก็จะผ่านไป ก็จะฮึบใช้คีย์การ์ดเปิดฮึบ ซึ่งตรงนี้จะมียามสองคนนะฮะคนข้างหน้านี้จะคอยดูเราอีกคนนึงจะเป็นคนที่ตรวจอาวุธนะซึ่งเราจะเอาอาวุธปืนเข้าไปไม่ได้อ่าเราก็ต้องฟึบมานี่ เก็บปืนเฮ้ยเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเอาเก็บมาละช่างมัน เราก็จะอะไรนะเอาเอาปืนมา นี่แล้วก็เก็บปืนเข้าไปฮึบ ในตัวก็จะไม่มีปืนนะฮะในตัวจะไม่มีอาวุธ เราก็จะเอาไอ้นี่ ยกไปเพื่อให้มันสแกนแล้วมันไม่โดนเรานะ โอเค สแกนไม่เจออาวุธนะฮะโอเคฮึบ ขอเช็คแป๊บหนึ่งอ่า อ่ะพี่ครับเชิญครับ เอาดุนพี่มาเช็คได้เลยฮะดุน มึงเช็คทะลุกล่องกูเลย โอเคฮะขอบคุณครับ ซึ่งพอเราเข้ามาทีนี้ผมเสียดายชุดนะผมจะกลับไปเอาชุด น่ะทิ้งไป เอาปืนกลับมา ผมเสียดายชุดนะผมอยากได้ชุดกลับมาเพราะฉะนั้นผมก็จะอะไรนะควักควักเอาเหรียญมา เปิดประตู เพราะเรากลับไปเอาไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนมันเอาเคลี้ยงไป อันนี้เฮ้ยเหรียญว้าวได้ตังค์ได้ตังค์เราก็จะปุ๊บปิดประตูเราก็จะ ควักปืนออกมา เดินไปดูเหรียญนะเราก็ย่องย่องตามไป เอา โลโลโอเคเมื่อกี้พลาดครับแป๊บหนึ่งโทษทีแต่เมื่อกี้แพ่ผมก็จับมันได้นะโอเค จับได้แล้วก็วีวี ตบตบเพี้ยเข้าไป เมื่อกี้ พลาดนิดนึงไม่เป็นไรอะไรนะแบบคือผมกด control แล้วกด เอ เอส ซี ไงมันเลยหลุดหลุดเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร ไปกันต่อนี่ผมก็จะกลับไปนะกลับไปเอาชุดนะเสียดายเสียดาย <laughs> ตัวขออภัยขออภัยเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้หลุดเกมมันดับนิดนึงเกมมันดับนิดนึง เนี่ยเรากลับมาแล้วก็จะปุ๊บผมเสียดายชุดนะอย่างว่าผมผมต้องเล่นแบบเทพๆหน่อยสไตล์ผมต้องงี้ต้องแบบ Hitman หล่อๆเราก็จะเอาชุดคืนฮึบ นี่ เอาใหม่ดีวะ แค่โทษทีฮะเช็คเช็คคอมเมื่อกี้โทษทีโอเคอันนี้ผมจะเปิดปุ๊บนะแล้วก็รอมันมา ผมจะเฮ้ยมีคนแปลกหน้าวิ่งมาตามล่า มันจะวิ่งมาเปิดประตูครับวิ่งอ่าวิ่งผ่านผ่านแล้วก็ผ่านเลยแล้วก็ชักปืนยิงแม่ง
แบว
อืม เรียบร้อย โอ้ยไม่น่าเลย แค่แล้วเก็บปืนไปด้วยโอเคฮะเราจะชุด Hitman มา Hitman ชุดหล่อเหมือนเดิมครับเปิดอึ๊บน่ะ บายละ แล้วก็วิ่งไปเลยฮะคราวนี้จะเห็นไหมก็จะว่างไม่มียาไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งผ่านได้ ไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างถึงแม้จะเรียกเราก็ช่างมันฮะเพราะว่ามันขึ้นมาไม่ได้
เฮ้ยนายห้ามขึ้นมาวันนี้นะ
Fuck up
ฟังนะ
Shut up ไม่สนกูวิ่งผ่านอืมโอเคไอ้นี่ก็นอนปล่อยนอนไปฮะ ลงมานี่ปุ๊บอ่าให้เราใช้นี่ฮะ ดึงมันขึ้นมา อีขึ้นไปอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยฮะเราปุ๊บตรงนี้เราก็จะใช้อันนี้ฮะทำลายกล่องมันฮึบ ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวคนมันเยอะเดี๋ยวมันเห็นเรา ปิดไฟอ่ะเรียบร้อย แล้วก็ไปได้ฮะตรงนี้เห็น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 ผู้หญิงสองคนไหมฮะดูมันวิ่งแปะเอือล้ม <laughs> แม่งโง่อ่ะเดี๋ยวจะฆ่าแม่งให้หมดก็ควักปืนออกมาแล้วยิงยิงถังแก๊สอืม แก๊สโซฮอ กลายเป็นโกคันหมดโอเคเราผ่านไปเรียบร้อย เข้าไปเลยอ่ะอืม เจอว่าไอ้นี่กำลังเกี้ยวอยู่ซึ่งเราจะไม่ใช้เราต้องจับมันเป็นตัวประกันนะจะได้เอาไปล่อได้ ปึ๊บมานี่อืมมานี่มานี่มานี่ Hello my friend
เฮ้ยเพื่อนนายปลาใคร มาแปะอ้อ
fuck up fuck shut up shut up อืมเรียบร้อย น็อกอืม มันไม่ตายนะแล้วก็ shut up อืม <laughs> ฆ่าแหลกเลยจริงๆงั้นเราไปกันต่อครับปีนบันไดต่อฮึบอึบ อึบ อันนี้ก็คุยกันไปฮะโอเค เราก็จะได้ปืนไรเฟิลเอาไรเฟิลมาเรียบร้อยฮะ เปิดเลย เรียบร้อยเอาไรเฟิล จัดการส่อง sniper ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมันยิงเราอืมไกลละไป ไหน มือแม่งสายวะ เฮ้ยอย่าสั่นเยอะ หลับไปหลับไปอยู่ไหนอีกคน หลับไปเรียบร้อยฮะ เราก็เป็นคนดีเราจะเก็บเข้าปืนเลยปืนเข้ากล่องให้ด้วยอืม แล้วก็จะโยนทิ้งไปอืมเอาแม่งโยนได้แค่นี้โอ้แม่งอะไรเนี่ย เนี้ยเราเคลียร์แล้วเราก็ไปกันต่อ ชึบ เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย พี่สี่สิบเจ็ดพี่เล่นอะไรเนี่ยพี่พี่เล่นไม่ถามผมเลยนะพี่ ฮึบโอเค โอ้โหแม่งนอนนอนนอนสบายนะมึงเนี่ย เฮ้ยไปต่อครับ วิ่งไปอืม อันนี้จะเข้ามาที่ออฟฟิศได้แล้วฮะก็จะจีจะมียาพิษเราจะเก็บมาอืม เก็บไว้กินเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮียเราจะเจอข้างบนนี้เราจะเจอสองคนนะฮะเป็นยามหนึ่งคนแล้วก็อีนาง twintail คนนี้ แม่น้องสาวน้องสาวนมใหญ่มากกระแทกหน้าพี่จัง
Depends who's unwrapping me.
แบบนี้พี่เจ็บจุงเบยอืม แล้วก็ฟังฮะแล้วก็มาวินมาแวะรอครับมาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะ คือจริงๆเราจะเข้าไปยิงเลยก็ได้ยิงให้สองคนนี่เลยก็แต่ว่าผมอยากโชว์แบบวิธีเล่นอีกแบบอื่นเออ แนวอื่นบ้างแนวอื่นบ้างมาวินมาแวะมาวินมาแวะอ่าก็จะเดินไป ย่องไป bye bye เวอี
วายช่วยด้วยค่ะคนตกตึกมีหมูร้านตกตึก
อ้าวอ้าวอีนี่อีนี่ออกมาทำไม อีนี่ออกมาทำไม
วาย
ออกมาทำไมออกมาทำไมออกมาทำไม
เอ้า
โหแม่งนอนสไลด์ด้วย <laughs> เรียบร้อยฮะฆ่าเรียบร้อยฮะ ตาย ซึ่งก็นอกจากจะฆ่าอย่างนั้นแล้วก็ยังสามารถวางยาตรงนี้ได้นะครับวางยาเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็หลบปุ๊บ สักพักอีนี่มันจะออกมา
ว่าหิวน้ำจุงเบยว้ามีน้ำอยู่นี่ด้วยแหมเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งอย่างนี้ต้องกินซะแล้ว
แม่อร่อยมากเลยอ่ะอ้าวอีนี่ตุ๊ดนี่วะเฮียอ้าวเรียบร้อย
เออเอองงอ่ะวินเวียนศีรษะเออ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 อีแล้ว
โอเคฮะเราเข้ามาก็เจอกับมิสเตอร์สวิงคิง
Who the hell are you? How'd you get in here?
ก็มาได้ยังไง
Carolan!
My client has hired me to show you this photograph.
I don't understand.
ไม่เข้าใจเอารูปนี้ให้ดู
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mister Clarence.
อ่า
Oh,
เรียบร้อยได้โปรดอย่าฆ่าผมเลยเอาอะไรข้ามดี
please.
อืมกูแจกถุงยาง
Haven't I suffered enough?
ใส่อืมมีหัวโล้น ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ว่านะ ท่านผู้ชมสามารถฆ่าได้วิธีไหนก็ได้ ซึ่งตามที่ท่านผู้ชมเอาอาวุธมาก็ต่างๆนานา
แมว แหม
Don't you think I know how much suffering I'm responsible for?
ขอนั่นแหละ ขอแหละ
I can't
แมวเรียบร้อย <laughs> ตายอย่างเขียดครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะผ่านไปปึ๊บ ข้ามมาตรงนี้ นี่จะมีเป็นระเบิดนะฮะเราก็เก็บไปด้วย อ่า ระเบิดเป็นที่กดระเบิดกับโอริโอไส้ครีม ใครพาเรียกว่าโอริโอไส้ครีม คุณออยป่ะพาเรียกใช่ไหมผมว่า แค่เราจะเข้ามาปุ๊บ โอเค ตัวนี้เขาจะให้วางระเบิดตรงนี้นะ เนี่ยวางได้ แล้วก็มากดระเบิดตรงนี้ ไหนว่าเขารีโมท อ่ากด ปิด ตึมอี เรียบร้อย อ้าว เหลือเหรอ มึงเหลือเหรอ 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 ไม่ยอมตายพี่ หรือถ้าวางตรงนั้นมันยังไม่มันพอก็นี่เลย เอาไปเลย เอาเอา เอามา โอริโอไส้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 ครีม อืมอืม โยนลงไปเสร็จแล้ว มึงระเบิด นั่นแหละ เรียบร้อย กลายเป็นโกโก้คัน อ้าวอ้าวเรียบร้อยครับ ตายเกลี้ยงเลย ไอ้นี่ก็ตาย อ่ะ สวัสดีครับเจ๊ อย่าทำเจ๊เลย เจ๊กลัวแล้ว เจ๊กลัว ไม่ อี <laughs> เรียบร้อย งั้นจบกันไปก็ประมาณนี้นะ ก็วิธีการเล่นผมก็ใส่ๆเข้ามาแบบนี้แหละอันเดเทเกอร์ โอเคฮะ ซึ่งก็นั่นแหละอย่างที่ว่าคือผมจำได้ว่าด่านแรกมันก็ไม่ค่อยเก็บแรงเท่าไหร่ เพราะงั้นผมก็จะข้ามไป โอเค ผ่านไป ซึ่งนั่นก็ที่ผ่านไปก็เป็น Hitman Walk ทู นะ เป็น Let's Play กึ่ง Walk ทู ของผมมั้ง <laughs> โอเคฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าละกัน อย่าลืมชอบกดไลค์ subscribe กันมาได้ คอมเมนต์ติชมกันมา แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ